กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง อันคิดฮอดคุณชายเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิโทรคุยกันกับเพิ่นแหน่ เครื่องซักผ้าก็เสียงดังแหน่กันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ
คิดถึงนะคะ
ถ้าถ้าว่ารถออกมาสิพาไลฟ์สดปิ้นในนุ่น ลูกกับพี่ก้อยเยอะ
อ๋อ ครับ กินข้าวเย็นหรือยัง
รอรถบ่ทันมา กินตั้งแต่ขึ้นแต่น้ำหนาพุ่นละอิ่มเลย
สวัสดีกับพี่กับน้องก่อน
สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนที่เข้ามารับชมซอก้อยเป้เรือนแสงจ้าพี่น้องเข้ามาสมแล้วกะให้อยู่ดีมีแหงเด้อพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนล่ำล่ำรวยๆเอาไหมแม่นี่รุ่นจะเปิดถัง
คิดถึงมากมายนะคะ
อ้าว
ทำ ดำนาเมื่อยบ่มื้อนี้
บ่เมื่อยครับ ได้แห้งห้องเพียงสาวเถาหักสาวเถา
เออ
บอลรถว่าสี่สิบสองยังแก้วแอลเด้งดึงเด้งดึงบอลรถว่า
ฮัก แม่นบ่คะ
แมนค่ะ
ฮักฮักคือกันค่ะ รักมากเหมือนเดิม ไหนหอมหน่อยสิคะ
นานรถ พบผ่านผู้สาวเฒ่า
เหมือนดลบันดาลได้พบพานผู้บ่าวส่ำน้อย อายุเจ้ายี่สิบสองไฟยังแรง
ยังอีกประมาณสิบห้านาทีก็ไลฟ์สดแล้วครับ
ครับผม
ถ้าบอลรถออกมาอยู่
ค่ะ
แต่เพิ่นประทัดออกมาก็สิไล่ไล่ท่าเพราะว่านัดกับพี่น้อง เอฟ ซี ไว้แล้ว วันศุกร์จะไล่อ้าว
ค่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปดู แล้วก็จะเข้าไปแชร์ในกลุ่มให้นะคะ
ครับขอบคุณครับพี่เปิดพัดลมไหม
แล้วน้อง แล้วน้องกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
จะเป็นกินจักเอียงล่ะพ่อกับบ่ได้โกดกาบ่
ติ แม่ก็ยังอยู่นำอยู่บ่ แม่ไปนาแล้วบ่
เมียไปหน้าแล้วครับ
ติ คุณแม่กับคุณพ่อสบายดีใช่ไหมคะ
จะกินข้าวแล้วไหมจะกินข้าวแล้วนุ่นจะจะเอ็ไปกินไหมตัวละไหมพี่กับปิ้งปลา คือล่ะ ดำแล้วเนี่ยดำหน้าตาดี
เปเป้ซักผ้าห่มเสร็จเรียบร้อยหรือยังคะ
สำเร็จแล้วครับเพิ่งปูที่นอนแล้ว
อ๋อ คงหอมน่าดูเลยเนาะ
แม่นครับหอมน่าดูเลย
จุ๊บก่อน อ้าว ไหนบอกว่าไป ด เห็นคนเขาแต่งงานกัน ก็เลยเดินแล้วก็ยินดีกับเขา แล้วเปเป้ว่าอะไร อยากจะแต่งล่ะสิ ว่าเขาทำไมอะ
ก็ว่าหยอกซื่อๆนะเพิ่นอยากแต่งนี้
ก็แต่งก็คือแต่งกับเปเป้นั่นแหละค่ะ แล้วเปเป้
งานจะ
แล้วเปเป้อยากแต่งหรือเปล่าคะ
คนจ นผมมีค่าสินสอดอยู่ครับ สิเอาบ่ล่ะงานแต่งคนจน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโตจริงใหญ่โต ถึงบ่ได้สุโกหรูหราแต่บ่สำคัญอิหยังต่อกัน ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ของสองเฮา ขอผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขนป้อนไข่ ให้รับกันเอ้ยกับน้องสองคน
งานแต่งคนจ
งานแต่งคนจ
น
นก็มีแต่หอยยิ้มปน
สมัยนี้ขอให้รักกัน แล้วก็บ่จำเป็นที่ต้องจัดงานใหญ่โตบ่แม่นบ่คะ ขอให้รักกันแพงกัน
ครับ
อยู่นำกัน
ผู้ผู้แขนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเห็นแล้วก็เป็นสิริมงคลแล้ว
แม่นค่ะ เฮ็ดแบบเรียบง่ายเนาะ
<laughs> ปีใหม่ก็เพิ่งออกมาเพิ่นเข้าไปนำ
บ่คะ ผาดีเหรอคะ
ครับ พอดีเพิ่นเข้าไปอยู่นำพ่อเลี้ยงหมูติได้โทรศัพท์แล้วก็เพิ่นบอกให้ได้อิหยังก็มาเสื้อแล้วก็เป็นผู้ผู้ดีเขาบอก
ติ อืม เพิ่นเล่นเป็นแล้วบ่คะ
จักว่า เพิ่นก็เล่นนะเอออ่าแล้วเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นเด้อก็ค่อยลิ้นค่อยไปแหละเนาะอยากได้เล็กน้อยเขาข้อยก็บอกว่าได้
อย่าลืมอั่น อั่น ปีใหม่อย่าลืมซื้อเสื้อให้เด้อ
ครับยังบ่ลืมครับ ไปตลาดซิซื้อให้เพิ่นอยู่เนี่ยบ่รถออกมาแล้วยังเหลืออีกสิบนาทีจะไลฟ์สดแล้วครับ
คุยอีกก่อนสักห้านาที
ครับ
คิดถึง
คิดฮอดหลายบ่
คิดฮอดหลาย คิดถึงทุกวันเลย
วันเดือนเลื่อนไปเป็นปีใจดวงนี้ก็ยัง
เดือนหนึ่งแล้วนะ ออกจากอกเปเป้มาได้เดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเดือนหนึ่งผ่านไป เปเป้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็ได้ฮักหลายกว่าเก่า ได้เรียนรู้หลายกว่าเก่า เป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
ดีมากเลย
รถบ่เอามาใหม่ รถบ่
แล้ว แล้วเปเป้แบบว่ามีความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นแบบใดแหน่คะ?
แบบว่าผู้ ผู้แบบเรื่องเรื่องบางเรื่องที่ไม่รู้จักก็แบบว่าได้ทยอยได้รู้จักขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ มีความรู้สึกว่าเป็นครอบครัว มีความรู้สึกแบบว่ามีความรับผิดชอบหลายขึ้นบ่คะ?
แม่นเผลอๆรับผิดชอบจนบ่อยาก จนบ่อยากรอดแหละ แต่ว่าก็อดทนสู้ให้มันผ่านไปได้ในเมื่อเรายังมีชีวิตหั้นนะ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นครอบครัว แล้วก็เฮ็ดอิหยังอยู่ เรามีกันซึ่งกันและกัน
เออ
บางเทื่อเฮ็ดอิหยังอยู่ก็ต้องคิดถึงกันเดะเนาะ
ครับ
อย่างมื้อนี้คือกันพี่น้อง ย่างเข้าไปในเมืองไปพ้อเสื้อแบบว่าลดราคาเอย ก็คิดฮอดเดะค่ะ คันสิซื้อให้เจ้าของก็ต้องซื้อให้เพิ่นนำพร้อมจั่งซี้นะ ก็ส่งข้อความไปเป้ก็บ่อ่านจั่งซี้นะ ก็เลยว่า โอ๊ย คันสิซื้อให้แต่เจ้าของจั่งซี้ก็คิดฮอด คันสิซื้อให้เจ้าของตัวหนึ่ง เป้ก็ต้องได้ตัวหนึ่งคือกัน เพราะว่าเราอยู่เป็นครอบครัวแล้วก็เป็นคนรักแล้ว มีหยังก็ต้องรักแพงกัน ก็อยากได้ให้กัน มัน
ครับ
ความคิดความอ่านก็บ่ได้คือตอนเป็นโสดนะคะ ตอนเป็นโสดอยากได้อิหยังก็คือตัดสินใจโลด แต่ว่าตอนนี้มีเป้เข้ามาในชีวิตแล้วก็ต้องคิดนำ แล้วก็คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงเป้นำพร้อมจั่งซี้นะ พ่อแม่คือ คือครอบครัว คือพ่อแม่ คือกำลังใจ คนรักก็คือกำลังใจ
ครับ
ถ้างั้นเจอกันในไลฟ์สดนะ
ครับ บ๊ายบายไปรอดทั้งไห้มาจังนะเสียงแหบ
อืม ก็มันตื้นตันใจเนาะ
ๆเนาะ ครับก็เป็นกำลังใจให้เสมอ สู้ๆ แล้วก็เจอกันแล้ว
ครับ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะ
ครับก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่กับ
ครับ เที่ยวไปเที่ยวมาก็สิหอบกันไปหอบกันมาซั้นแหล้ว บ่ปล่อยไว้ผู้เดียวเดะบัดนี้
เป็นนะ
รู้ว่า
ครับ
รู้ว่าปล่อยไว้คนเดียวว่ามันทรมานขนาดไหน ความรักความแพง แล้วก็ความคิดฮอดมันทรมานเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ เปเป้ เจอกันในไลฟ์สดนะ คิดถึง
เหมือนกันครับ คิดถึงครับ
อ้อนหน่อย หอมด้วย
เออน้องเป็นเออน้องเป็น
<chuckles> เอา สวัสดี พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงค่ะ
ครับสวัสดีครับมีแฮงเวิร์ดสุขุสุคนเด้อ
จุ๊บ ๆ ก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย